การนอนหลับสนิทในแต่ละคืนจะช่วยทำให้อวัยวะเพศชายของคุณตื่นตัวและแข็งตัวอยู่ได้นาน สามถึงห้า ชั่วโมงเลยทีเดียว เป็นเหมือนการชาร์จพลังให้กับอวัยวะเพศ หล่อเลี้ยงด้วยออกซิเจนในเส้นเลือด และทฤษฎีการแข็งตัวของอวัยวะเพศชาย ก็ได้กล่าวเอาไว้ว่า จะทำงานได้ดีในช่วงเวลากลางคืน ดังนั้นการนอนหลับจะเพิ่มปริมาณการผลิตฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนให้เพียงพอ ที่จะมีพลังเพศที่สมบูรณ์ทั้งชายและหญิง ซึ่งการนอนนั้นจะต้องเข้านอนแต่หัวค่ำ ดีที่สุดน่าจะเป็นสี่ทุ่ม เพราะจะทำให้หลับสนิท เวลาตีสอง ซึ่งเป็นเวลาที่ระบบฮอร์โมนของการเจริญพันธุ์ และฮอร์โมนทุกๆชนิดเริ่มทำงาน แต่ถ้าคุณเป็นคนที่มักจะนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอ เข้านอนไม่เป็นเวลา อยากฟื้นฟูสุขภาพร่างกายของท่าน ให้กลับมาฟิตปั๋งดังใจอีกครั้งแล้วล่ะก็ ต้องเลือกรับประทาน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเฮงๆเป็นประจำ เพื่อสุขภาพดีจะได้อยู่กับตัวท่านไปอีกยาวนาน
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Bedroom
สวัสดีค่ะ เบดรูมห้องร้อน
ร้อน
ลีลารักค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราจะพูดถึงเรื่องทำยังไงอ่ะที่จะทำให้ถึงคู่รักเนี่ยถึงจุดสุดยอดนะคะ
อืม
นั่นสินะ
และไม่อยากจะบอกว่าการที่จะทำให้คู่รักนะคะ มีความสุขทั้งสองฝ่ายเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเกี่ยวกับขนาดด้วยนะอ๋อแล้วก็ความพอดีนะคะของการเสียดสีค่ะ
อ่า
ที่จะทำให้ผู้หญิงนะคะถึงจุดสุดยอดได้
อ่าฮะ
ทำอะไรคะ
เจ็ดสี
เสียดสีไง
โอ้
ให้ดู
อย่างนี้ใช่
เออ
เผื่อจะอ่าใช่
ไหม รู้สึกว่าเป็นไงพอเสียสี
สัมผัสสัมผัส
เจ็ดสีสี
เสียวไหม
สัมผัสสัมผัส
เสี่ยวนิดนึงอ่ะแต่อย่างที่บอก
นี่ขนลุกนี่ขนลุกจริงนะ
<laughs> อันนี้นี่อันนี้ไปจริงละ
ของจริงนะ บอกแล้วไงว่าอย่ามาใกล้สปาปุ๊บขนขึ้นเลยอ่ะ
นี่ โอ้ยอันนี้รู้สึกว่าจะไวเนาะแต่ความ
โอ้
ค่ะ
รู้สึกนะพูดเรื่องเสียสีอะไรแบบนี้ไม่ได้เลยแต่
ไม่ได้เลย
อย่างที่บอกนะคะท่านผู้ชมทุกท่านว่าคนที่มีขนาดที่ เพิ่มขึ้นใหญ่กว่าเนี่ยก็จะต้องได้เปรียบอาคิดดูว่าใหญ่นะมันก็ต้องดีกว่าเล็กอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ใช
อย่างแน่น่อนใช่ไหมคะแล้วก็แบบว่ามันจะดีกว่าไหมที่คุณจะทำให้ผู้หญิงเนี่ยโอ้โหแบบมีความสุขแบบสุดๆนะคะให้คุณนะคะทั้งแข็งทั้งอึดทั้งทนแบบว่าไหลลื่นโอ้โหแบบทุกท่วงท่าทุกๆลีลาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะ
แค่ แค่ฟังก็รู้สึกว่าอ
ต้องฟินแล้วเรียกได้ว่าแบบรบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งเลย
ื ม ค่ะ คุณรู้ไหมคะว่าคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะเพิ่มขนาดของคุณเนี่ยให้มีขนาดที่ขยายใหญ่ขึ้น อึดขึ้นแข็งแกร่งขึ้น
อ้า
อะ อยากรู้เลยใช่ไหมล่ะต้องติดตามชมอุ๊ยใจใจเย็นก่อนค่ะ
น่ากินมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมเขาติดตามชมก่อนสิรับประกันได้เลยว่าเราจะมีเคล็ดไม่ลับมาบอกในรายการนี้ค่ะ
ขอบอกนะคะว่ามันง่ายมากเลยค่ะที่จะทำให้คู่ของคุณ ฟินแล้วฟินอีกซึ่งแบบโอ้พบกับความแปลกประหลาดจนน่าตกใจเลยค่ะ
อืม ใช่แล้วล่ะค่ะเฮงเฮงนะคะทำให้คุณพบกับประสบการณ์ใหม่ที่แตกต่างเพื่อคุณเพื่อคนที่คุณรักค่ะ
หนึ่งแคปซูลค่ะ ยี่สิบ นาทีเห็นผล และก็คงประสิทธิภาพไปถึง สาม วันค่ะ
โอ้โห
ฟินฟินมาก
ฟินเวอร์ไปสามวันแต่ที่บอกว่าสามวันนี้ไม่ได้แบบยังโดชี้หน้าอะไรไปสามวันนะคะสามวันนี้คือคงประสิทธิภาพนะคะ
อ่าฮะ ค่ะ
ยัง
อืม
เรียกว่า
ไงคะ
สะกิดปุ๊บขึ้นปั๊บสะกิดปุ๊บขึ้นปั๊บเลยเออรับประทานเฮงๆหนึ่ง
อะ อี เอ
ค่ะ
แคปซูลเนี่ยโอ้โหแบบประสิทธิภาพยาวนานถึงสามวันและคิดดูนะคะถ้าเรารับประทานทุกวันนะคะจะทำให้เกิดผลอย่างถาวรเลยเรียกว่าแบบสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ส่งเสริมสมรรถภาพได้ฟินแบบถาวรเลยแหละค่ะ
อืม คุณ เพราะ
ใช
ค่ะ
ว่านะคะผ่ลิตภัณฑ์เฮงๆของเรามีสมุนไพรเกรดพรีเมียมถึง สิบสอง ชนิด และวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมจะได้เห็นนะคะ สมุนไพรทั้ง สิบสอง ชนิด คุณผู้ชมคะนี่ก็คือสมุนไพรทั้ง สิบสอง ชนิดนะคะ ที่เราคัดสรรมาอย่างดี แล้วก็สกัดนะคะ เอาสารที่มีประโยชน์จริงๆ ลงมาในหนึ่งแคปซูลของผลิตภัณฑ์เฮงๆนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่านะคะ อย่างแรกเลยขอแนะนำนะคะ นั่นก็คือเนกุยนั่นเองค่ะ สรรพคุณของเนกุยนะคะ ช่วยทำให้ระบบนะคะไหลเวียนเลือดได้ดีขึ้น ตัวต่อไปค่ะนั่นก็คืออีอียิ่งนั่นเองค่ะ
หอมนะคะ
ช่วยในเรื่องของไขสันหลังนะคะ แล้ว
โน
ค่ะ
ก็ตัวต่อไปนะคะ
นั่นนู่นนั่นเอง
ตัวที่สามค่ะ เกากีจี้นะคะ ตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของการบำรุงสมองนะคะ
อืม
แล้วก็เรื่องของโรคเบาหวานด้วยนะคะ แล้วก็อีกตัวค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้ฟังให้ดีเลยนะโถสีจี้นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะ ช่วยในเรื่องของการเคลื่อนของน้ำกาม
เอาบางคนไม่รู้จัก
ยังไม่รู้จัก
คือคือเขาบอกว่า
คืออะไรอ่ะ
นะคะการเคลื่อนของมันเป็นยังไง
กามนะเอ่อแก้เรื่องของกามเคลื่อน คือการเคลื่อนนี่ก็คือการฝันเปียกนั่นเอง
อ
คนที่มีการแบบ
อืม
ื
ว่าฝันเปียกบ่อยๆ
ม
เรื่อยๆ คุณมีโอกาสที่จะเป็นโรคเสื่อมสมรรถภาพทางเพศได้มากกว่าคนปกติอ่ะตัวต่อไปค่ะ
อืม
ตัวจ้อนะคะ ตัวนี้ค่ะช่วยในเรื่องของแก้ระบบประสาทนั่นเองนะคะ แล้วก็ทำให้อยู่ได้ยาวนานมากขึ้นเพราะว่า
โอ้โห
อืม
ระบบประสาทเราจะจะสั่งนะคะ
อึด
สั่งให้
สั่ง
สั่ง
เรา
ให้
การ
เออสั่งการให้ช้าหรือเร็วยังไงนะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ช่วยได้
บังคับได้นั่นเอง
นะคะ และอีกตัวหนึ่งค่ะ ตัวสัวเอี้ยนะคะ ตัวนี้เสริมสร้างร่างกาย บำรุงสมองแล้วก็เพิ่มพลังด้วย
โอ้โหเยอะแยะมากมายเลยนะคะเรามาดูตัวต่อไปกันเลยค่ะอันนี้นะคะแป๊ะตุ๊กด้านนี้เลยแป๊ะตุ๊กนะคะจะ
โอ้โห
ค่ะ
ช่วยในเรื่องของเพิ่มพลังอ่าเพิ่มพละกำลังนะคะ
อ๋อ
อื มทำให้แบบมีกำลังวังชามากขึ้นนะคะ ตัวต่อไปนะคะ <laughs> นี่เพิ่ม
พลังไงพลัง
นี่เพิ่มมากนะนี่เพิ่มมากเลยนะ
อือฮึต่อไปนะคะ
อืม
อิมเอียงคักก็จะช่วย
ค่ะ
ค่ะ
บำรุงร่างกายนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องบำรุงฟื้นฟูไตนั่นเอง
อืมดีมากค่ะ
อ่า ใช่นะคะ แล้วเรามาดูนี่กันเลยค่ะ สารพันสารพัดประโยชน์นะคะ
อ๋อ
ที่ช่วยรักษาโรคได้มากกว่าห้าร้อย
ค่ะ
ชนิดนั่นคือเห็ดหลินจือนั่นเองโอ้โห
นี่ค่ะ
นี่เลย
เรียกได้ว่าแบบเป็นที่รู้จักกันมากมายนะคะเกี่ยวในวงการของสมุนไพรแต่ที่เรา
อืมหอมนะคะหอมนะ หอมนะอืมอืม
แต่จะบอกว่าเห็ดหลินจือที่เรียกว่าดีแล้วต้องยกให้นี่เลยค่ะยกอายกขึ้นมาเลยนะคะ
ค่ะ
คุณแปม
อันนี้ค่ะ
ตัวนี้ก็คือ
ใช่ ตังถังเช่านั่นเองค่ะโอ้โหเรียกได้ว่าแบบเป็นไวอาก้าแห่งเทือก
อืม
ค่ะ
เขาหิมาลัยเลยแบบหาธรรมดานี่หาไม่ได้นะต้องปีนเขาขึ้นไปนะคะท่านผู้ชม
ประเทศจีนอีกต่างหากด้วยนะ
ใช่อยู่ที่ประเทศจีนนะคะคุณสมบัติสุดยอดเลยค่ะก็จะช่วยกระตุ้นนะคะสมรรถภาพทางเพศค่ะและเพิ่มฮอร์โมนแล้วก็ยังจะช่วยเพิ่มจำนวนอสุจิให้แข็งแรงมากขึ้นนะคะสิบสองชนิดนี้รวมอยู่ในหนึ่งแคปซูลในผลิตภัณฑ์เสริมอาหารท่านชายเฮงเฮงของเราแล้วค่ะ
ค่ะ
สุดยอดมากๆ เพราะว่าสมุนไพรแต่ละอย่างเนี่ยทั้งมีราคาที่สูงใช่แล้ว
แพงทั้งราคาสูงทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะ
ก็หายากมากๆเลย แต่ว่าเฮงเฮงของเราจัดให้อย่างแน่นอนค่ะ
ใช่แล้วค่ะคือสกัดมาในหนึ่งแคปซูลเท่านั้นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะก็อย่างที่บอกไปแล้วนะคะผลิตภัณฑ์เฮงๆของเราหนึ่งแคปซูลค่ะยี่สิบนาทีเห็นผลและคงประสิทธิภาพได้นานถึงสามวันจะทำให้คุณนะคะได้พบกับโลกใหม่ๆที่แตกต่างจากเดิมเพื่อคุณนะคะเพื่อคนที่คุณรักค่ะช่วยเพิ่มขนาดให้แกร่งให้อึดและทนขึ้นค่ะ
คุณรักครอบครัวหรือรักคนรักของคุณไหมคะ รักคือการให้แล้ววันนี้คุณให้สิ่งที่ดีที่สุดกับคนรักแล้วหรือยัง อย่าช้าค่ะ ถ้าคุณช้าเท่ากับคุณไม่ได้รักคู่รักของคุณนะคะ รีบโทรมาเลยค่ะนี่ค่ะ เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะคะ
และโอ้โหเราจะมาพบกับความแปลกใหม่กันอีกมากมายและในช่วงหน้าค่ะเราจะมาพบกับแขกรับเชิญของเรานะคะที่จะมาบอกเล่าประสบการณ์นะคะความแปลกใหม่ของชีวิตคู่นะคะเฮงเฮงค่ะสร้างรักสร้างสิ่งแตกต่างค่ะแล้วมาพบกันช่วงหน้าค่ะ
Could it be too late for me to come back?